สวัสดีค่ะ ตอนนี้มารับยายมา กินเนื้อย่างนะคะ เข้าไปเลย นี่นะคะเนื้อ ฟังจุนกินอะไรครับ กินแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> กินไอ้นี่นะคะ มันฝรั่งทอดนะคะนี่ แวะซื้อที่แมคโดนัลล์นะคะ มีคนคิดถึงยายปีก มีคนแต่ทำหายายปีก
มาจ้า
<laughs> วันนี้มาหายายแล้วนะคะ มีคนอยากเห็นยายเนาะ ยายสวยขึ้นนะคะเนี่ย หุ่นดี สาวจุนมาซะ นี่ค่ะ แวะซื้อแมคโดนัลล์นะคะ
ไม่เนื้อ
สั่งเนื้อย่างไปแล้วนะคะ รอเขามาเสิร์ฟ เอาอย่างนะ
น่าจะเอากี่อันแล้วเหรอ
<laughs> อร่อยกับพี่นะ พี่นะผู้หญิงย่างพี่นะ 여기 앉으면 돼. อร่อยได้ อร่อยจังเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วนะจ๊ะ เสิร์ฟแล้วนะคะ
공깃밥 3개 된장찌개 하나요? 공깃밥 3개에다 된장찌개.
นี่นะคะ เนื้อร้านนี้คืออร่อยมากนะคะ เป็นเนื้อวัวย่างนะคะ เป็นแบบเนื้อตรงซี่โครงวัวนะคะ คาร์บี้เนาะ เนื้อตรงซี่โครงนะคะ เนื้อที่นี่คือแบบละลายในปากนะ ที่นี่1 กิโล 65,000 วอนเองนะคะ ราคาถูกมาก ไปกินที่อื่น 2-3 ชิ้นนะคะ เป็นแสนแล้วเนาะ ที่นี่ 65,000 ดูทุกคน น่ากินมากนะคะ คนเกาหลีแบบว่า ย่างเนื้อเก่งนะคะ <laughs> มีพรสวรรค์ในการย่างเนื้อตั้งแต่เด็ก ใครทำกับข้าวไม่เป็นแต่ย่างเนื้อได้นะคะ นี่นะคะใกล้จะสุกแล้ว น่ากินสุดๆกลิ่นหอมมากนะคะ เนื้อวัวแบบว่าสุกเร็วมากนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันชันของเขานะคะก็จะมี กิมจิ อันนี้แตงกวาดองอันนี้อร่อยมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคนแตงกวากับ หัวหอมดองนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นยำถั่วงอกนะคะราดน้ำยำแบบเกาหลีลงไป แล้วก็มี หัวหอมนะคะกับซอสถั่วเหลือง อันนี้ยำต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ น้ำจิ้ม หอมนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆ
ลำแต่เป็นนะแต่
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
แกงไอ้นี่นะคะแกงเทนจังนะคะ เป็นแกงถั่วเน่าเกาหลีนะ ซุปเต้าเจี้ยว ของกินวุ่นวายนะคะมากับเด็กน้อย <laughs> วิ่ง จับไม่ไอ้นี่อยู่กับที่เลย
무슨 먹으니까 앉아.
มากิน <laughs>
뭐야, 목이 아프지? 큰일 났네.
ไม่ต้องขอบ มาซะ
어.
พ่อบ้านโมโหหิวนะ <laughs> อารมณ์ประจอย <laughs> ชิมนะคะหนึ่งชิ้น กินกับไอเนี่ยอร่อย รสชาติมันออกเค็มๆ เปรี้ยวๆนะคะ หวานๆนิดนึงนะ หัวหอมสไลด์นะคะ
เอาซอสฟิล์มกัน
นี่นะคะ กินกับ หัวหอมสไลด์นะคะ
천천히 먹어.
กัดเข้าไปจะมีความมันมีน้ำอยู่ข้างในนะ อร่อยมาก
그렇게 금방 먹어.
นุ่มละมุนลิ้น
빨리 먹는 거거든. 먹고 씹어 먹어야 지.
มันเป็นแตงกวาดองนะคะ นี่นะคะ เนื้อย่างเราเอากินกับ ยำต้นหอมนะคะ คือก็อร่อยมากนะคะ ต้นหอมมันจะมีความเผ็ดๆอยู่ นี่นะคะ ยำต้นหอมมันจะแบบเปรี้ยวๆนะคะ อร่อย เปรี้ยวๆเผ็ดๆ อร่อยไหมยาย
อร่อยจ้า อร่อย
หอมผักนะคะ
아니, 여기
อาหารอะไร นี่ค่ะใส่ลงไป ยำต้นหอม ข้าวนะคะ ซัมจัง นี่ทุกคนจะให้ดู ใส่เข้าไปเลยจ้า
นี่นะอันนี้อร่อย
몇 달이 가지고
อร่อย
버섯 아직 안 됐어?
อันนี้ลำเลยนะ ส้มๆหวานๆ อืมค่ะ
와, 자동차!
นี่นะคะ สุดท้ายแล้วท้ายสุด อิ่มมากนะคะ กินเนื้อ1 กิโลนะคะ อินกิโลมอซอ เนื้อ1 กิโลกิน3 คนนะคะ จุใจมากนะคะร้านนี้ ถ้ากินที่อื่นไม่ได้นะแบบนี้ หมดเยอะนะคะ อันนี้กิโลละ65,000 วอนนะ 1,000 กว่าบาทนะ
어.
อิ่มไหมยังพี่นะ อิ่มแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
<laughs> ดูใหญ่
ช่วยกันกินช่วยกันกินให้หมด
ก็ต่อ อิ่ม
กินหมดเหมือนกันปิ๊กบ้าน
อร่อยนะ
อร่อย ล้ำขนาด
ร้านนี้อร่อยนะคะ ดูการ์ตูนแล้วคือนิ่งมากนะคะ รู้งี้ให้ดูตั้งแต่แรกแล้ว ได้กินข้าวอย่างสบายใจ อร่อยเลย มากินตอนสุดท้ายตอนก็จะปิ๊กแล้วเนี่ย
โอ้ นี่นะจอนเก็บจอนให้ด้วยนะนะ
닦아줘. 이걸로 호불.
นี่นะคะ สุดท้ายแล้วท้ายสุด ช่วยกันกินนะ อิ่มแล้วไม่ไหวแล้วนะ ท้องจะแตก
โอ้โหมาแม่แพบรัวขนาด
อร่อยมากร้านนี้
그만해라, 임마.
1 กิโลแบบจุกมากนะคะ
โอ้โหโอ้โห
อิ่มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นนั่งนี่แก
ร้านนี้เขายังเอาโยเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ ถ้ามีเด็กเนาะ คราวที่แล้วก็ได้นะ ได้โยเกิร์ตมากินฟรีเลย เอามาได้กินแล้ว
เอาไปเก็บ
<laughs> ระวังฟอยตกลงไป อร่อยปะ
맛있어? 맛있어요?
กินเสร็จแล้วก็ส่งยายนะคะ ไปส่งยาย ส่งอียายละ ปุ๊บปุ๊บ
사랑해. 서준! 서준 뽀뽀! 서준! 뽀뽀.
ปล่อยบัตเติงเอ้าบัตเติง
사랑해.
มาหายายใหม่เนาะ
บ๊ายบาย.